ช่อง Tam Jai To Day บทที่523บ้านเจ้าอยู่ริมทะเลหรือ ฮูหยินฐานยืนอยู่ใต้ชายคามองโม่ชิงเหยียนพาลู่จืออวินและเจียหลิงหลงเล่นจับนกกลางหิมะ เหล่ามามาที่ยืนอยู่ข้างๆนางเอ่ยว่าปกติเห็นนายน้อยเหมือนผู้ใหญ่ แต่วันนี้กลับดูเหมือนเด็กขึ้นมาบ้างแล้ว ฮูหยินฐานเอ่ยยิ้มยิ้มเขาอายุเท่าไหร่เองเพียงแต่ปกติมักจะถูกบิดาสอนให้นิ่งสุขุมอย่างผู้ใหญ่ก็เท่านั้น ตอนนี้เขามีน้องสาวอายุรุ่นราวคราวเดียวกันเป็นสหาย แน่นอนว่าความเป็นเด็กของเขาย่อมเผยออกมา ที่จวนเองก็มีคุณหนูคุณชายไม่น้อย นายน้อยกลับไม่ได้สนใจพวกเขามากมาย แม้กระทั่งคุณหนูลูกพี่ลูกน้องที่เขามีความสัมพันธ์ค่อนข้างดี นายน้อยยังมักจะเมินเฉยเรามาเหลือบมองฮูหยินฐานแล้วเอ่ยว่าบ่าวเห็นว่านายน้อยกระตือรื้นกับแม่นางสกุลลู่ผู้นี้ยิ่ง พวกเขายังเป็นเด็กเพิ่งเคยพบกันยินดีที่จะเป็นสหายกันจะกล่าวถึงเรื่องอื่นตอนนี้ยังเร็วเกินไปฮูหยินฐานกล่าว นั่นก็จริง นายท่านมักเข้มงวดกับนายน้อยสกุลฐานต้องพึ่งพานายน้อยปกติการบ้านหนักหนายากนักที่จะได้พักผ่อนเช่นวันนี้เหล่ามาเห็นด้วยกับนางในฤดูหนาวมีนกไม่มากนักเด็กสองสามคนนั้นจับนกพลาดหลายครั้งหลายครา อีกทั้งยังทำให้นกตกใจหนีไปโดยจับไม่ได้แม้แต่ตัวเดียว โม่ชิงเหยียนมีสีหน้างุนงงไม่ควรเป็นเช่นนี้ข้าก็ทำตามที่ตำราบอกไว้ พี่โม่เคยได้ยินคำกล่าวหนึ่งหรือไม่ลู่จืออวินที่อยู่ข้างๆหัวเราะคิกคักวางแผนการรบบนกระดาษ โม่ชิงเหยียนหน้าแดงเรื่อขึ้นมา ลู่จืออวินหัวเราะเมื่อครู่ลองวิธีของพี่โม่แล้ว ตอนนี้ลองวิธีของข้าดูดีหรือไม่ เจียหลิงหลงพยักหน้าอย่างเห็นด้วยอยู่ข้างๆดีเลย ลู่จืออวินเรียกสาวใช้ที่อยู่ด้านข้างเจ้าไปนำนางไม่ทันได้เอ่ยจบก็โบกมือเรียกสาวใช้เข้ามาใกล้ๆสาวใช้โน้มตัวเขาไปฟังนางกระซิบแล้วตอบรับเจ้ากับคุณหนู โม่ชิงเหยียนและเจียหลิงหลงล้วนสงสัยว่าลู่จืออวินสั่งให้สาวใช้นำอะไรมา สาวใช้คนนั้นไม่ปล่อยให้พวกเขารอนานนัก นางรีบนำของที่ลู่จืออวินต้องการมาให้ทันที ข้าวหรือโม่ชิงเหยียนเอ่ยเมื่อครู่นี้ข้าก็นำมาแล้ว อีกประเดี๋ยวท่านก็จะรู้เองนางโปรยข้าวลงไปบนพื้นจากนั้นก็ใช้กิ่งไม้พยุงตะกร้าเล็กๆไว้โดยเอาเชือกผูกกับกิ่งไม้อีกที นางดึงเชือกแล้วก้าวถอยหลังถอยออกไปได้ไม่ไกลนักก็ส่งสัญญาณให้พวกเขาสองคนเงียบ พวกเจ้าน่ารำคาญเสียจริง ร่างในชุดกระโปรงงดงามร่างหนึ่งเดินเข้ามา นางเตะตะกร้าใบนั้นทิ้งเสียงดังจริงอยู่เงียบๆสักพักได้หรือไม่ นี่ เหล่ามามาเห็นดังนั้นนางก็คิดจะก้าวออกไปห้ามปราม แต่ฮูหยินฐานห้ามเหล่ามามาไว้แล้วเอ่ยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างเด็กๆให้พวกเขาจัดการเองเถอะ เหตุใดแม่นางสกุลหยางถึงไร้กฎเกณฑ์อีกทั้งยังโมโร่ยเพียงนี้หมายความว่าความตรงไปตรงมามีชีวิตชีวาที่นางแสดงออกต่อหน้าฮูหยินก่อนหน้านี้ล้วนเป็นการเสแสร้งหรือ เหล่ามามาเอ่ยด้วยความฉุนเฉียว เห็นได้ชัดว่าโม่ชิงเหยียนรู้จักสาวน้อยหน้าตางดงามผู้นั้นเมื่อเห็นการกระทำของนางเขาพลันขมวดคิ้วแม่นางหยางนี่ท่านทำอะไร พี่โม่เล่นจับนกสนุกตรงไหนกันพวกเราไปดูเหมยบนภูเขาเถอะเมื่อเอ่ยกับโม่ชิงเหยียนนางก็ระงับท่าทีหยิ่งโสของตนและยิ้มออกมาอย่างใสซื่อบริสุทธิ์ โม่ชิงเหยียนเอ่ยอย่างไม่พอใจไม่ต้องข้าไม่อยากขึ้นไปบนเขา พี่โม่ปัญญาชนที่สง่างามอย่างท่านทำเรื่องหยาบคายเช่นนี้ได้อย่างไรมีเพียงคนบ้านนอกบ้านนาเท่านั้นที่จะจับนกเจียงจือมองลู่จืออวินด้วยสายตาไม่เป็นมิตร หากพี่หญิงชื่นชอบดอกเหมยเพียงแค่ไปด้วยตนเองก็ได้แล้ว ท่านไม่ใช่ปลาจะเข้าใจความสุขของปลาได้อย่างไรลู่จืออวินเอ่ยพวกเราไม่ได้บังคับท่านแล้วท่านจะบังคับเราได้หรือ คนหยาบคายย่อมทำเรื่องหยาบช้า เจ้าหยาบคายก็แล้วไปเถอะเหตุใดยังชวนท่านพี่โม่ทำเรื่องแย่ๆตามไปด้วยเจียงจือเอ่ยอย่างเยือกเย็น ท่านรู้หรือไม่ว่าเหตุใดท่านผู้ถวังในหมู่บ้านของพวกเราอายุยืนถึง90 ปีลู่จืออวินเอียงศีรษะหน้าตาใสซื่อ เพราะเหตุใดเจียงจือขมวดคิ้ว เหตุผลน่ะหรือเพราะท่านผู้ถวังท่านนั้นไม่เคยสนใจเรื่องของผู้อื่นอย่างไรเล่าลู่จืออวินกระพริบตาปริบๆใบหน้างามประณีตของนางเต็มไปด้วยความดูถูกท่านเป็นอะไรกับท่านพี่โม่น้องสาวแท้ๆหากไม่ใช่ท่านมีบ้านอยู่ริมทะเลหรือถึงได้ทำตัวใหญ่โตเช่นนี้ ทุกคน หือหือฮูหยินฐานหัวเราะออกมาอย่างอดไม่ได้ เจียงจือผู้ที่คิดจะลงไม้ลงมือกับลู่จืออวินได้ยินเสียงหัวเราะนั้นก็พลันนิ่งอึ้งไป เมื่อเห็นฮูหยินฐานปรากฏกายขึ้นเด็กเหล่านั้นจึงสงบลงเก็บซ่อนหนามคมและกลายมาเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายอีกครั้ง คำกล่าวนี้ค่อนข้างแปลกใหม่ทีเดียวฮูหยินฐานเอ่ยเอาละแม่นางสกุลอย่างท่านแม่ของเจ้าเรียกหาแล้ว รีบไปอยู่กับนางเถอะ เจียงจือกล่าวทักทายแล้วจึงจากไปอย่างไม่เต็มใจนัก ฮูหยินฐานมองลู่จืออวินเจ้าช่างพูดเช่นนี้ไม่ยอมอ่อนข้อแม้แต่น้อยหากเจ้าไปล่วงเกินคนที่ไม่ควรล่วงเกินเขาจะเดือดร้อนเอาได้ ท่านแม่ของข้าบอกว่าหากมีคนมายั่วยุแล้วเอาแต่หลับหูหลับตายอมทนรังแต่จะทำให้อีกฝ่ายยิ่งพยองยิ่งกว่าเดิม คนที่ไม่ชอบท่านไม่ว่าท่านจะสุภาพอ่อนน้อมด้วยเพียงใด อย่างไรเขาก็ยังคงไม่ชอบท่านอยู่ดีคนที่มีนิสัยไม่ดีมักรังแกผู้อ่อนแอแต่หวาดกลัวผู้แข็งแกร่ง ดังนั้นหากเจอคนเช่นนี้ตราบใดที่สถานการณ์เอื้ออำนวยอย่าได้เกรงกลัวหากตนมิอาจได้เปรียบเช่นนั้นก็เพียงแค่ทนยอมรับที่นี่เป็นบ้านของข้าและมีคนของข้าอยู่ทุกที่พวกเขาย่อมไม่ปล่อยให้ข้าเสียเปรียบหากข้ามีข้อได้เปรียบถึงเพียงนี้แล้วยังหดหัวอยู่ในกระดองอย่างเต่าเช่นนั้นจะไม่ทำให้ท่านพ่อท่านแม่ขายหน้าหรือ ท่านพ่อของข้าบอกว่าไม่ว่าข้าจะสร้างความวุ่นวายหนักหนาเพียงใด เขาจะช่วยข้าเก็บกวาดเอง ท่านแม่ของข้าบอกว่าผู้ทำการค้าที่ดีมิอาจเสียเปรียบหากเสียเปรียบเช่นนั้นก็เท่ากับว่าเสียเงินแล้ว ฮูหยินฐานหัวเราะร่วน ครอบครัวเจ้าช่างรักลูกเสียจริง ท่านพ่อท่านแม่ของเจ้ากล่าวเช่นนี้ก็ไม่ผิดนั่นเป็นเพราะพวกเขามีความสามารถคุ้มครองเจ้าหากเปลี่ยนเป็นผู้อื่นคงทำได้เพียงนี้หางจุกตูดแล้ว มีเพียงฮูหยินหลงผู้โง่เขลาคนนั้นที่เห็นสตรีผู้ทำการค้าชื่อก้องล่าเป็นเพียงหญิงบ้านนอกคนหนึ่งกิจการภายใต้ชื่อของฮูหยินลูกค้ำจุนคนมากมายศักดิ์ศรีของนางค่อยๆแทรกซึมเข้าสู่หลายสาขาวิชาชีพอย่างเงียบๆไม่แปลกใจที่สามีของนางกล่าวว่ารองผู้บัญชาการหยางคงหยุดอยู่เพียงเท่านี้อย่างไรเสียเขาก็แต่งภรรยาที่ไม่เฉลียวฉลาดเข้ามา เมื่อนึกถึงความคิดของสกุลหยางแล้วฮูหยินฐานพลันเหลียวมองโม่ชิงเหยียน ไม่ว่าภายหน้าโม่ชิงเหยียนจะแต่งฮูหยินอย่างไรคนผู้นั้นไม่มีทางเป็นเจียงจือสาวน้อยคนนั้นถูกมารดาของนางสอนให้เป็นคนไม่มีสมองเสียแล้ว พวกเจ้ายังจะจับนกอยู่หรือไม่ฮูหยินฐานเอ่ยถาม จับโม่ชิงเหยียนเอ่ยข้าอยากเห็นว่าวิธีของน้องหญิงสกุลลู่จะใช้ได้หรือไม่ เช่นนั้นพวกเจ้าก็ไปจับเถอะข้าจะไปแช่น้ำพุร้อนก่อนฮูหยินฐานเอ่ยแล้วจับไปพร้อมกับเหล่ามา โม่ชิงเหยียนมองหน้าลู่จืออวิน นางหน้าตางดงามจริงๆทว่าตอนนี้เขาคิดว่าสิ่งที่งดงาม ที่สุดคือนิสัยของนาง เมื่อเทียบกับบุตรสาวตระกูลขุนนางในเมืองหลวงเหล่านั้นแล้วสายตาของนางสดใสยิ่งกว่าไม่ไร้ชีวิตชีวาเหมือนแม่นางพวกนั้นแต่ละคนราวกับเป็นหุ่นเชิดที่ถูกคนชักใย มู่ซือวิได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้นที่สวนด้านหลังแล้วเมื่อรู้ว่าลู่จืออวินไม่ได้เสียเปรียบ นางจึงไม่เก็บไปใส่ใจ ในตอนนี้เองคนที่นางส่งไปก็กลับมาถึง เสียงดังด้านนอกเรียกคนแต่ละเรือนออกมา นอกจากฮูหยินฐานที่แช่น้ำร้อนอยู่ฮูหยินคนอื่นล้วนออกมาทั้งสิ้น นี่มันอะไรกันเหตุใดจึงมีเตียง ตู้ เหตุใดจึงมีของมากมายเพียงนี้กงซื่อฮูหยินรองผู้บัญชาการศาลต้าหลี่อีกท่านเอ่ยขึ้น ช่อง Tam Jai To Day บทที่524ท่านบอกว่าท่านไม่คุ้นชินข้าจึงช่วยขนย้าย ฮูหยินหลงก็ออกมาแล้วเช่นกัน เมื่อนางเห็นข้าวของที่กำลังย้ายเข้ามาก็รู้สึกว่าเหตุใดจึงดูคุ้นๆเช่นนี้ เจียงจือที่เพิ่งร้องให้อยู่ในห้องของฮูหยินหลงเมื่อครู่นี้ชี้ไปที่เตียงแล้วเอ่ยว่าท่านแม่นั้นไม่ใช่เตียงที่บ้านเราหรือ ใช่แล้วฮูหยินยังมีตู้โต๊ะในห้องของท่าน แม้แต่ชุดน้ำชาล้วนมาจากห้องของท่านทั้งสิ้น สาวใช้ผู้นั้นเอ่ยเตือน ฮูหยินหลงเพียงแค่รู้สึกว่าของทั้งหมดดูคุ้นตานางไม่ทันได้ตอบสนองใดๆแต่หลังจากลูกสาวและสาวใช้เอ่ยเตือนจึงตระหนักได้ว่าตนไม่ได้ตาฝาด นี่มันเรื่องอะไรกันฮูหยินหลงโมโหขึ้นมาผู้ใดย้ายข้าวของของข้ามาที่นี่ คนที่ขนของเหล่านี้มาล้วนเป็นบ่าวรับใช้สกุลหยางเมื่อได้ยินคำพูดของฮูหยินหลงหนึ่งในบ่าวรับใช้จึงเอ่ยขึ้นฮูหยินมีคนบอกว่าท่านไม่คุ้นเคยกับการนอนบนเตียงผู้อื่นไม่คุ้นเคยกับชุดน้ำชาถ้วยและตะเกียบของผู้อื่นเราจึงได้ย้ายข้าวของของท่านมาให้ที่นี่ขอรับ ผู้ใดผู้ใดบอกกันฮูหยินหลงรู้สึกโมโหจนเดือดปุดๆมู่ซือวิอ้าปากหาวแล้วเดินออกมา เมื่อเห็นฉากนี้นางจึงเอ่ยด้วยความประหลาดใจย้ายมาเร็วถึงเพียงนี้เชียวหรือ เจ้าฮูหยินหลงเข้าใจขึ้นมาทันที ใช่แล้วเป็นคำสั่งของข้าเองมู่ซือวิแย้มยิ้มไม่ใช่ท่านบอกว่าเตียงบ้านข้าแข็งเกินไป ผ้าหยาบเกินไป แม้กระทั่งชุดน้ำชายังขาด ความหรูหราหรือข้าเพียงคิดว่าในเมื่อซื้อสิ่งที่ฮูหยินเอ่ยถึงจากข้างนอกนี้ได้เช่นนั้นมิสู้ย้ายของของท่านมาที่นี่ดีกว่าข้าเชื่อว่าคืนนี้ฮูหยินคงหลับได้สนิทแล้วเป็นแน่ ท่านไม่จำเป็นต้องซาบซึ้งใจเพียงนั้นนี่เป็นสิ่งที่ข้าควรทำท่านเป็นแขกข้าเป็นเจ้าบ้านเป็นหน้าที่ของข้าที่ต้องทุ่มเทดูแลท่านอย่างเอาใจใส่ ฮูหยินหลายท่านนั้นนิ่งอึ้งไปแล้ว ทำอย่างนี้ได้ด้วยหรือ ฮูหยินกงหัวเราะคิกคักแล้วเอ่ยว่าวิธีนี้ดียิ่งครั้งหน้าหากฮูหยินหลงไม่คุ้นชินกับห้องหับที่บ้านข้าข้าก็จะทำอย่างเดียวกัน ฮูหยินคนอื่นๆไม่กล้าล่วงเกินนางทว่าฮูหยินกงไม่จำเป็นต้องกลัวถึงอย่างไรสามีของพวกนางก็มีขั้นขุนนางเท่าเทียมกัน ฮูหยินหลงซาบซึ้งใจเกินไปใช่หรือไม่ไม่จำเป็นต้องซึ้งใจถึงเพียงนั้นเด็กๆรีบย้ายของเข้าไปข้างในเถอะมู่ซือวีเอ่ยไม่เช่นนั้นฮูหยินหลงจะไม่คุ้นชินเอาได้ เจ้าฮูหยินหลงชี้ไปที่มู่ซือวีเจ้าตั้งใจทำเช่นนี้ แน่นอนว่าข้าตั้งใจมู่ซือวีประหลาดใจการเตรียมการอย่างรอบคอบเช่นนี้หากไม่ใช่การตั้งใจจะครบถ้วนเพียงนี้ได้หรือ เจ้าฮูหยินหลงเกรี้ยวกราดสถานที่สูงส่งเช่นนี้ของเจ้าฮูหยินผู้นี้ไม่อาจอยู่ต่อแล้ว เอาของของข้ากลับข้าจะกลับบ้าน ช้าก่อนมู่ซือวิเรียกฮูหยินหลงไว้ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ข้าอยากสนทนากับฮูหยินหลง ไม่นานมานี้พ่อบ้านของท่านมาสั่งคนงานร้านข้าทำเครื่องเรือนหนึ่งชุดไม่ว่าจะเป็นตู้ตำราตู้หีบรวมทั้งหมดคงมากว่า10อย่างกระมังข้าบอกคนงานที่ร้านว่าฮูหยินหลงเป็นคนกันเองต้องคิดราคาญาติสนิทมิตรสหายให้ ดังนั้นจึงลดราคาเหลือเพียง8ส่วน ผลคือพ่อบ้านจวนหยางช่างดื้อดึงพอได้ยินว่าได้ลดราคาแม้แต่หน้าก็ยังไม่ยอมมาพบทำให้พวกเราลำบากเป็นอย่างยิ่ง วันนี้เห็นฮูหยินหลงอยู่ที่นี่แล้ว เช่นนั้นข้าจะบอกท่านตามตรงเดิมทีรายการสั่งซื้อของท่านราคา 4,200 ตำลึงเงิน แต่ในเมื่อจวนหยางทนงตนไม่ยอมซื้อในราคาที่ลดลงเหลือ8ส่วนของพวกเรา เช่นนั้นข้าก็จะปัดให้ท่านเป็นเลขกลมๆท่านมอบให้ข้าเพียง 4,000 ตำลึงเงินก็พอ เพื่อไม่ให้คนของฮูหยินต้องเดินทางมาเสียเวลาข้าส่งคนกลับไปหาผู้ทำบัญชีของท่านแล้ว เช่นนี้ก็จะช่วยลดความยุ่งยากให้ฮูหยินไม่น้อย ท่านว่าอย่างไร ฮูหยินหลงจ้องมู่ซือวิเขม็งนางกัดฟันเอ่ยว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่ากำลังพูดอะไร รู้สิมู่ซือวิยิ้มบาง หาหะ ใต้เท้าลู่เป็นเพียงผู้ตัดสินคดีศาลต้าหลี่ตัวเล็กๆคนหนึ่งฮูหยินหลงเอ่ยอย่างเย็นชาเจ้าล่วงเกินข้าไปก็ไม่มีประโยชน์อันใด เจ้าไม่คิดถึงตนเองไม่คิดถึงสามีบ้างเลยหรือ ฮูหยินหลงนี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นคนคุกคามข่มขู่อย่างเปิดเผยเช่นนี้มู่ซือวิกับพริบตาปริบๆทำอย่างไรดีข้ากลัวเหลือเกิน ขอฮูหยินหลงได้โปรดอย่าไปเป่าหูข้างหมอนใต้เท้าเจียงเลย อย่างไรเสียต้องลมมากไปจะทำให้ปวดหัวเอาได้ง่าย ฮ่าไม่ดีต่อสุขภาพของใต้เท้าเจียงปีนี้อายุใต้เท้าเจียงไม่น้อยแล้วกระมังคงไม่อาจวุ่นวายไปทั่วเหมือนคนหนุ่มสาวได้ เจ้า เจียงจือมองมู่ซือวิด้วยสายตาเกลียดชัง สมกับเป็นหญิงบ้าจริงๆ การอบรมสั่งสอนของสกุลอย่างน่าเป็นห่วงนักมู่ซือวิเอ่ยผู้เยาว์คนหนึ่งถึงกลับกล้าเอ่ยเช่นนี้กับผู้อาวุโสกว่ามิรู้ว่าภายหน้าผู้ใดจะกล้าต้องการแม่นางเช่นนี้มาเป็นสะใภ้ ท่านแม่ นางด่าข้า พอได้แล้ววันนี้ฮูหยินหลงอับอายยิ่งนัก อีกทั้งยังเป็นการอับอายต่อหน้าคนมากมาย นางเกลียดชังมู่ซือวิเข้ากระดูกดำเสียจนไม่อาจอยู่ที่นี่ได้นานกว่านี้ 4,200 ตำลึงสินะฮูหยินผู้นี้จะดูว่าเจ้าจะกล้ารับหรือไม่ เครื่องเรือนเป็นสิ่งที่คนงานของข้าลำบากลำบนทำ ข้าที่เป็นเถ้าแก่เนี้ยผู้นี้ก็ลำบากประคับประคองกิจการ ข้าย่อมต้องรับในสิ่งที่ควรได้รับมู่ซือวิแย้มยิ้มฮูหยินหลงในเมืองหลวงแห่งนี้ไม่เคยขาดผู้สูงศักดิ์รองผู้บัญชาการศาลต้าหลี่ในหน่วยงานเล็กๆของเรานับว่ามีหน้ามีแต่ทว่าอย่าได้เย่อหยิ่งทะนงตนไปนักยกตนขึ้นสูงเกินไประวังจะตกลงมากกระดูกหักเอาได้ เครื่องเรือนที่ย้ายมาจากบ้านของฮูหยินหลงยังไม่ทันได้วางลงก็ถูกนางหอบกลับไปแล้ว มู่ซือวิเตรียมคนให้ไปเก็บเงินที่สกุลหยาง หากอีกฝ่ายยอมจ่ายมาแต่โดยดีเช่นนั้นเรื่องนี้ถือว่าสิ้นสุดแต่หากไม่ใช่นางมีวิธีการมากมายที่จะทำให้จวนหยางมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมา ทว่าหลังจากเรื่องวุ่นวายนี้เกิดขึ้นทุกคนคงได้รู้ข่าวลือที่ว่าฮูหยินใต้เท้ารองผู้บัญชาการศาลต้าหลี่เป็นคนละเอียดอ่อนมากหากฮูหยินจวนใดต้องการเชิญนางไปคงต้องไตร่ตรองให้รอบคอบถี่ถ้วนสักหน่อย ฮูหยินลูกข้าขอกล่าวตามตรงข้าล่วงเกินนางเช่นนี้ดีแล้วแน่หรือฮูหยินเจลดเสียงลงแล้วเอ่ยถามฮูหยินหลงผู้นี้ไร้กาจมากขั้นขุนนางของสามีนางสูงกว่าสามีท่านนะ เมื่อครู่ท่านก็เห็นแล้ว นางพยายามหาความผิดให้ข้า เห็นได้ชัดว่าจงใจสร้างปัญหาให้นอกจากนี้ข้าเปิดประตูทำการค้า ได้รับเงินมาอย่างยากเย็นแต่นางกลับไม่เคยคิดจะชำระหนี้มู่ซือวิเอ่ยไม่ว่าข้าจะทำอย่างไรนางล้วนไม่พอใจ มีอันใดให้ต้องปราณีนางเล่า สิ่งสำคัญที่สุดคือก่อนหน้านี้ที่จะออกมา นางถามลู่อี้และเอ่ยถึงเรื่องที่ฮูหยินหลงผู้นั้นกระทำแล้วเขาเพียงแค่จูบลงบนริมฝีปากนางแล้วเอ่ยว่าฮูหยินมีหน้าที่แค่สร้างความวุ่นวายที่เหลือข้าจัดการเอง นางโผเข้าไปในอ้อมแขนเขาแล้วเอ่ยว่าแต่ขั้นขุนนางเขาใหญ่กว่าท่าน ลู่อี้เพียงบีบเอวบางของภรรยาเบาๆและกระซิบข้างหูในเมื่อฮูหยินอยากให้ข้าใหญ่เช่นนั้นข้าก็ทำได้เพียงใหญ่ขึ้นแล้ว หลังจากนั้น เนื้อหาไม่อาจรื้อฟื้นให้ใครฟังได้ เอาละคนทำให้หมดสนุกก็ไปแล้ว พวกเราไปแช่น้ำพุร้อนกันเถอะฮูหยินกงเอ่ยสถานที่ดีๆเช่นนี้ไม่อาจปล่อยให้เสียเปล่าได้ ใช่เหล่าฮูหยินคนอื่นๆล้วนเห็นด้วย ฮูหยินฐานเอนกายอยู่ในบ่อน้ำพุโดยมีเหล่ามามาบีบนวดไหล่ให้ นางลืมตาขึ้นหลังจากที่ได้ยินเหล่ามามาเอ่ยว่าดูเหมือนจะมีคนโชคไม่ดีเสียแล้ว ฮูหยินหมายความว่า ใต้เท้าเจียงเป็นคนฉลาดคนหนึ่งแต่กลับแต่งฮูหยินไม่มีปัญญาผู้นี้ฮูหยินฐานกล่าว เจ้าคิดว่าด้วยนิสัยใจคอของฮูหยินลู่แล้วหากนางไม่ได้รับคำอนุญาตจากคนที่บ้าน นางจะกล้าทำให้เรื่องเลยเถิดจนมิอาจแก้ไขเพียงนี้หรือ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ